รวม สิบ ประเทศน่าไปทำงานให้เงินเดือนดีที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบสอง ในยุคสมัยที่ผู้คนบนโลกเชื่อมเข้าถึงกันได้ง่าย หลายๆคนเกิดมีความฝันที่จะได้ออกไป Work and Travel ทำงานต่างประเทศให้มากขึ้น แต่จะไปประเทศไหนดีล่ะ เป็นคำถามแรกที่เราต้องตอบตัวเองให้ได้ซะก่อน ครั้งนี้ได้รวบรวมรายชื่อประเทศที่น่าไปทำงานที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบสอง โดยแต่ละที่ก็มีจุดเด่นที่แตกต่างกันไป พิจารณาจากหลายปัจจัย เช่น ความสมดุลในชีวิตการทำงาน ค่าครองชีพแต่ละประเทศ เงินเดือน ความง่ายในการขอวีซ่าทำงาน และโอกาสในการทำงานในประเทศนั้น อันดับที่หนึ่ง นิวซีแลนด์ เหมาะสำหรับงานตามฤดูกาล ค่าครองชีพรวมค่าเช่าอยู่ที่ เก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์ต่อเดือน เงินเดือนเฉลี่ย สามพันสามร้อยยี่สิบสาม ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน ระยะเวลาวีซ่าทำงาน สิบสองถึงยี่สิบสาม เดือนขึ้นอยู่กับถิ่นที่อยู่ อันดับดัชนีความสุขเท่ากับ เก้า นิวซีแลนด์เป็นประเทศที่เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบธรรมชาติเป็นพิเศษ อาชีพหลักๆ จะเกี่ยวกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว บริษัทกีฬา บริษัททัวร์ รวมถึงเกษตรกรที่มีการจ้างงานในระยะสั้น และตามฤดูกาลตลอดทั้งปี นอกจากนี้แล้ว นิวซีแลนด์ยังใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลัก นักเดินทางส่วนใหญ่สามารถปรับตัวได้ง่าย ประเทศนี้ยังเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องความสวยความงามของธรรมชาติ และการใช้ชีวิตกลางแจ้ง ทำให้เป็นสถานที่สมบูรณ์แบบสำหรับผู้แสวงหาการผจญภัย สอง เนเธอร์แลนด์ เหมาะสำหรับงานการวิจัยและงานวิชาการ ค่าครองชีพรวมค่าเช่าอยู่ที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน เงินเดือนเฉลี่ย สามพันยี่สิบห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน ระยะเวลาวีซ่าทำงานไม่ระบุกับสปอนเซอร์ของบริษัท อันดับดัชนีความสุขเท่ากับ ห้า เนเธอร์แลนด์เป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับชาวต่างชาติในด้านคุณภาพชีวิตและชีวิตการทำงาน เป็นประเทศที่ปลอดภัย มีโครงการด้านสังคมที่ยอดเยี่ยม และเศรษฐกิจที่เข้มแข็ง มีความล้ำหน้าในด้านการวิจัยและวิชาการ ทำให้มีโอกาสมากมายในการทำงาน ในสาขาเทคโนโลยีหรือพลังงาน อย่างไรก็ตามค่าครองชีพที่นี่ค่อนข้างสูง จึงเป็นจุดหมายปลายทางสำหรับคนทำงานต่างชาติที่มีใจรักในอาชีพและไม่เหมาะกับงานระยะสั้นหรือชั่วคราว สาม เกาหลีใต้ เหมาะสำหรับงานด้านสอนภาษา ค่าครองชีพรวมค่าเช่า อยู่ที่ เก้าร้อยหกสิบสอง ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน เงินเดือนเฉลี่ย สองพันสองร้อยสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน ระยะเวลาวีซ่าทำงาน สิบสอง เดือน อันดับดัชนีความสุขเท่ากับ หกสิบสอง เกาหลีใต้เป็นประเทศผู้ส่งออกวัฒนธรรมป๊อปที่โด่งดังไปทั่วโลก ทั้งด้านวัฒนธรรม อาหาร และบันเทิง เกาหลีใต้โดดเด่นในฐานะจุดหมายปลายทางที่ดีที่สุดในการสอนภาษาอังกฤษ ไม่ว่าจะจ้างโดยโครงการกระทรวงศึกษาธิการของเกาหลี หรือสถาบันเอกชน ผู้สอนภาษาอังกฤษจะได้รับค่าจ้างที่สูง และนักเรียนก็กระตือรือร้นที่จะเรียนรู้ นอกจากนี้รายได้จากการทำงาน และค่าครองชีพที่ต่ำในเกาหลี ยังช่วยให้ครูมีมาตรฐานการครองชีพสูงด้วย ทั้งนี้วัฒนธรรมการทำงานของชาวเกาหลีก็ค่อนข้างจะมีความเฉพาะตัวสูง มีชั่วโมงการทำงานที่สูงที่สุดในกลุ่มประเทศพัฒนาแล้ว ทำให้ดัชนีความสุขอยู่ในอันดับที่ค่อนข้างต่ำ สี่ ออสเตรเลีย เหมาะสำหรับการหาประสบการณ์ใหม่ๆ ค่าครองชีพ รวมค่าเช่า อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบหก ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน เงินเดือนเฉลี่ย สามพันหกร้อยแปดสิบสี่ ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน ระยะเวลาวีซ่าทำงาน สิบสอง เดือน อันดับดัชนีความสุขอยู่ที่ สิบเอ็ด ออสเตรเลียเป็นประเทศที่มีคะแนนอยู่ระดับสูงในหลาย ๆ ด้าน ในฐานะประเทศที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีเยี่ยม มาตรฐานการครองชีพและความสุขโดยรวม ผู้คนที่นี่มีความสมดุลระหว่างชีวิตและการทำงานที่ดีด้วย แม้ว่าค่าครองชีพในออสเตรเลียจะค่อนข้างสูง แต่ชาวต่างชาติก็สามารถใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกสบายด้วย ค่าแรงขั้นต่ำที่ค่อนข้างสูงเช่นกัน ออสเตรเลียยังเป็นประเทศที่เด็กจบใหม่ หรือคนที่กำลังตามหาตัวเองได้ทดลองแกปเยียร์ ช่วงเวลาหลังจากการเรียนจบมัธยมปลาย ก่อนขึ้นมหาวิทยาลัย ที่นักเรียนจะเว้นว่างจากการเรียนต่อ และไปในทำสิ่งที่อยากจะทำ ซึ่งก็จะรวมได้ถึงการได้ทดลองทำงานที่สนใจด้วย ออสเตรเลียเป็นหนึ่งในประเทศที่สะดวกที่สุดในการค้นหาโครงการในองค์กรต่างๆ เช่น Worldwide Opportunity of Organic Farm จัดอาสาสมัครกับฟาร์มเพื่อแลกอาหารและประสบการณ์การทำงาน ห้า เยอรมนี เหมาะสำหรับงานด้านวิศวกรรม ค่าครองชีพ รวมค่าเช่า อยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบหก ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน เงินเดือนเฉลี่ย สองพันเก้าร้อยแปด ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน ระยะเวลาวีซ่าทำงาน สิบสอง เดือน อันดับดัชนีความสุขอยู่ที่ สิบส อง เยอรมนีเป็นหนึ่งในประเทศเศรษฐกิจชั้นนำของโลก และประเทศผู้ส่งออกสินค้ารายใหญ่ เต็มไปด้วยบริษัทที่ต้องการบุคลากรด้านวิศวกร นอกจากนี้ยังมีวัฒนธรรมที่ร่ำรวย ความสมดุลระหว่างชีวิตและการทำงานที่ไม่มีใครเทียบได้ ทำให้เยอรมนีเป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยมในการทำงาน ผู้คนที่นี่ทำงานประมาณ ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ มีระบบการรักษาพยาบาลที่ดีเยี่ยม และการลาพักร้อนโดยได้รับค่าจ้าง ค่าครองชีพที่นี่อาจจะสูงกว่าเมืองอื่นๆในยุโรป โดยเฉพาะที่เบอร์ลิน มิวนิก หรือแฟรงก์เฟิร์ต หก บราซิล เหมาะสำหรับงานด้านอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ค่าครองชีพอยู่ที่ รวมค่าเช่า เดือนละ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ เงินเดือนเฉลี่ย สามร้อยเก้าสิบหก ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน ระยะเวลาวีซ่าทำงาน ยี่สิบสี่ เดือน อันดับดัชนีความสุขอยู่ที่ สามสิบสาม บราซิลเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาใต้ มีอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่เฟื่องฟู แม้ว่าภาษาโปรตุเกสจะเป็นภาษาหลักในประเทศ แต่ก็มีโอกาสมากมายสำหรับผู้พูดภาษาอังกฤษในเมืองใหญ่ เช่น ริโอเดจาเนโร ที่มีวันหยุดพักร้อนถึง สี่สิบเอ็ด วัน ชาวบราซิลยังให้ความสำคัญกับการพักดื่มกาแฟยามบ่ายด้วย เจ็ด เดนมาร์ก ค่าครองชีพรวมค่าเช่าอยู่ที่เดือนละ หนึ่งพันสี่สิบสี่ ดอลลาร์สหรัฐ เงินเดือนเฉลี่ย สามพันห้าร้อยห้าสิบหก ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน ระยะเวลาวีซ่าทำงาน สามถึงสี่สิบแปด เดือน อันดับดัชนีความสุขเท่ากับ สอง เดนมาร์กเป็นประเทศที่ส่งเสริมให้ประชาชนมีความสมดุลระหว่างชีวิตการทำงาน มีสวัสดิการทางสังคมที่แข็งแกร่ง เป็นหนึ่งในประเทศที่ปลอดภัยและมีความสุขที่สุดในโลก มาตรฐานการครองชีพที่สูง เศรษฐกิจที่เข้มแข็ง จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเดนมาร์กจึงเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางที่ดีที่สุดในการทำงานในต่างประเทศ แม้ว่าภาษาเดนมาร์กเป็นภาษาหลักของที่นี่ แต่ภาษาอังกฤษก็เป็นภาษาที่ใช้กันอย่างแพร่หลาย และมีงานมากมายสำหรับผู้พูดภาษาอังกฤษ วัฒนธรรมการทำงานของเดนมาร์กให้ความสำคัญกับการทำงานเป็นทีม แปด บอตสวานา เหมาะสำหรับงานด้านการเงิน ค่าครองชีพบวกค่าเช่าอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสี่ ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน เงินเดือนเฉลี่ย เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน ระยะเวลาวีซ่าทำงานกำหนดเป็นรายกรณีไป อันดับดัชนีความสุขอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บอตสวานาเป็นประเทศในแอฟริกาใต้ที่มีระบอบประชาธิปไตยที่มั่นคง และภาคการเงินที่แข็งแกร่ง และยังเป็นหนึ่งในประเทศที่ปลอดภัยที่สุดในแอฟริกา มีอุตสาหกรรมการส่งออกที่เฟื่องฟู และยังมีเศรษฐกิจที่เติบโตเร็ว ภาษาอังกฤษเป็นหนึ่งในสองภาษาราชการในบอตสวานา ภาษาทาสวานาเป็นภาษาหลัก เก้า แคนาดา เหมาะสำหรับงานด้านการดูแลสุขภาพ ค่าครองชีพ รวมค่าเช่าอยู่ที่เดือนละ แปดร้อยแปดสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ เงินเดือนเฉลี่ย สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน ระยะเวลาวีซ่าทำงาน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด เดือน อันดับดัชนีความสุขอยู่ที่ สิบสี่ แคนาดาเป็นประเทศที่มีความก้าวหน้า มีรายการสวัสดิการบังคับที่ชัดเจน รวมถึงเวลาเพื่อเลี้ยงดูบุตร ลาพักร้อน ยี่สิบห้า วันต่อปี และค่าแรงขั้นต่ำที่สุดในอเมริกาเหนือ เงินเดือนเฉลี่ยในแคนาดาสูง และค่าครองชีพค่อนข้างสมเหตุสมผล และมีเศรษฐกิจอยู่ในระดับที่สี่ของโลก ในแคนาดาอุตสาหกรรมด้านสุขภาพเป็นภาคธุรกิจที่ใหญ่ที่สุด มีความเจริญก้าวหน้าสูงทางด้านการแพทย์ สิบ กัมพูชา เหมาะสำหรับดิจิทัลโนเมด ค่าครองชีพ ค่าเช่า อยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน เงินเดือนเฉลี่ย สองร้อยหกสิบสี่ ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน ระยะเวลาวีซ่าทำงาน สิบสอง เดือน โดยมีการต่ออายุแบบไม่มีกำหนด อันดับดัชนีความสุขอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ แนวโน้มที่เพิ่มขึ้นของอาชีพดิจิทัลโนเมด บุคคลที่ทำงานโดยใช้เทคโนโลยีเป็นหลัก และใช้ชีวิตแบบพเนจรที่แพร่กระจายไปทั่วโลกได้เป็นแรงบันดาลใจให้บางประเทศดึงดูดพนักงานเหล่านี้ด้วยโครงการวีซ่าที่เป็นมิตร กัมพูชาเองก็เป็นประเทศที่มีค่าครองชีพต่ำ อากาศอบอุ่น ดึงดูดให้ชาวต่างชาติจำนวนมากนิยมเดินทางมาทำงานที่นี่ ชาวต่างชาติสามารถเช่าห้องได้ในราคาเพียง สามร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน และหาที่ทำงานแบบ Co-working Space ในบริเวณใกล้เคียงได้ในราคาเพียง ห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อวัน นอกจากนี้แล้วกัมพูชายังเป็นจุดหมายปลายทางที่ยอดเยี่ยมสำหรับงานสอนภาษา ครูสอนภาษาอังกฤษที่มีใบรับรอง โทเอล สามารถคาดหวังรายได้ระหว่าง เจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนในกัมพูชา ซึ่งถือว่าสูงมากเมื่อเทียบกับค่าอัตราครองชีพที่ต่ำที่นี่